สวัสดีครับนะครับมาพบกับช่องของลุงอยากจะเล่า นะครับวันนี้ นำพระสมเด็จนะครับมาฝากอีกหนึ่งองค์นะครับ ก็ พระสมเด็จชุดนี้นะครับ องค์นี้นะครับก็ เป็นองค์เล็กๆนะครับเป็นองค์เล็กๆเป็นพระ สมเด็จพิมพ์ เกศบัวตูมนะครับจะออกเกศบัวตูม เนื้อ ออกสีเหลืองๆนะครับองค์เล็กๆนะครับ อันนี้เอาชมแบบเต็มองค์กันก่อนนะครับแบบเต็มองค์ ที่ด้านหน้านะครับ องค์ไม่ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เกศบัวตูม ชมด้านหลังกันนะครับนี่ด้านหลัง แบบไกลๆนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะชมกันข้างใน ใกล้ๆกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับพระสมเด็จ พิมพ์ ออกทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะครับนะ พระเกศก็จะเป็นเหมือนสวม มาลานะครับเกศมาลาอย่างที่ทาง ผู้รู้นะครับก็ได้แจ้งเอาไว้นะครับอันนี้ก็ เป็นองค์ที่ ดูดีนะครับดูดีแล้วก็ เอามาให้ชมกันนะครับเป็นพระ ของเราเองนะครับนะพระเราจะไม่ไม่เป็นนำพระที่ ที่เป็นของคนอื่นหรือนำรูปของเขามานะครับ มันจะเป็นการ ละเมิดลิขสิทธิ์นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเอาพระที่เรามีอยู่นะมารีวิวมาให้ชมกัน อ่ามาชม step ใกล้ๆกันอีกนิดหนึ่งนะครับ step นี้ก็จะ ใกล้เข้ามา ก็จะเห็นความ คมชัดขึ้นอีก step หนึ่งนะครับนะ นี่นะครับนะ step นี้ก็จะเห็นความ คมชัดเห็นยุบย่นเห็นการแตกขึ้นมาอีก ชั้นหนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ พระเขาก็จะไม่มีชายจีวรนะครับนะเป็น จะมีทรง ฐานนี่มี เส้นแตกอยู่สองฐานนะครับชั้นที่สองกับชั้นบน ใต้หลวงพ่อเหมือนมีเส้นพระทิพย์นะครับสองฐาน นะครับ ข้างบน เศียรก็จะเป็นกลมๆนะครับลักษณะคล้ายๆทางผู้รู้เขาก็แจ้งมาเป็นพระเกศมาลานะครับหรือว่าเกศบัวตูมนั่นเอง พื้นผิวแตก นะครับแตกแตกลึกนะครับ ซุ้ม ซุ้มบิดเบี้ยวผิดทรงนะครับมี การยุบมีการแหว่ง นะครับซุ้มข้างล่างนี่ขาดเลยนะครับเนี่ยตรงมุมเนี่ยนะครับ นี่ด้านหน้าก่อนนะครับดูฐาน มีมวลสารเป็นใหญ่ๆนะครับอยู่เต็มไปเต็มไปหมดเลยตามองค์พระ วงแขนนะครับก็ รีบแล้วนะครับแขนรีบแขนเรียว บิดผิดทรง ซุ้มก็เช่นกันนะครับนะอันนี้ก็ เราเก็บพระสายอนุรักษ์นะครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะ เนื้อพอดูได้นะครับก็เก็บกัน องค์นี้ก็สวยนะครับเนื้อสวยสำหรับ สายอนุรักษ์เขาเน้นพุทธคุณนะครับนะสำหรับผมก็ มี วิชา เล็กๆน้อยๆสำหรับการจับพลังเป็นแบบพื้นฐาน นะครับผมก็ได้ใช้มาตรฐานตัวนี้นะครับในการเก็บพระของผมนะครับองค์ไหนที่มี พุทธคุณมีพลัง กสิณที่หลวงพ่อได้อัดเข้าไว้นะครับเราก็เก็บนะครับนะ แต่สำหรับท่านอื่นๆก็จะมีการเช็คพลังในรูปแบบอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ นี่ชมด้านข้างเห็นไหมครับ สัน เดี๋ยวปรับทั้งนิดหนึ่งนะครับ นี่ด้านข้างนะครับนะด้านข้างด้านข้างด้านข้าง อันนี้เนื้อสีนี่ใกล้เคียงสุดนะครับเนี่ยเนี่ยสีนี้นะครับคือธรรมชาติสุดแล้ว ใกล้เคียงกับเนื้อพระของจริงนะครับก็คือเนื้อเขาประมาณนี้นะครับ ดูการยุบย่นทำขอบ เห็นไหมครับ ดูมิติของพระนะครับทางด้าน ข้างนะครับองค์พระก็จะโน้นสูงกว่าขอบ เส้นซุ้มนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาเจาะชมแบบ ใกล้ๆกันอีกสักสเต็ปหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะ แบบจะเจาะเลยนะครับ ลองชมกันดู จะได้ขนาดไหนนะครับลองมาปรับดูนะครับ ประมาณนี้นะครับนะนี่เส้นซุ้มนะครับลายเส้นซุ้มมา ดูการจุบจนแตกร้าวแตกลาน เราก็จะเห็นนะครับความเก่าเนี่ยตามขอบซุ้ม อย่างนี้นะครับนะความเก่าตรง มุมนี้นะครับเดี๋ยวเราปรับอย่างนี้ ปรับเพื่อดูความคม นี่นะครับดูความ หนึก นุ่มเข้าไปในเนื้อเลยนะครับนะนี่ ซุ้มนี่ไหลขึ้นมา ไหลขึ้นมาครับเส้นซุ้มนะครับสีเขาจะ สีจริงก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับนะสีจริงนะครับนี่นะครับเป็นการปรับไฟอ่อน ให้เห็นเนื้อหาเห็นมวลสาร สีเขาจริงๆเลยนะครับสีพระก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับออกเหลืองเข้ม นี่นะครับดูการแตกยุบ ซุ้มเขาก็ผิดทรงเห็นไหมครับเนี่ยแหว่งเว้า แตก สวยงามนะครับนี่นะครับ ดูมวลสารนะครับที่อยู่ตามผิวพระ นี่นะครับ ซุ้มฝั่งนี้จะย่นแล้วก็แหว่ง แหว่งหายไปเยอะนะครับอ่ะเรามาชม ฐานชั้นล่างกัน นี่คือฐาน เดี๋ยวปรับอีกสักนิดหนึ่งนะครับปรับให้อยู่ในฐานชั้นสวยๆ อ่าจะได้ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้ ในเรื่องของฐานชั้นล่าง ดูมวลสารมันใหญ่ๆนะครับที่โชว์อยู่ชั้นที่สอง ก็จะเห็นสี มวลสารที่ฝังอยู่นะครับนี่นะครับ พระองค์นี้ก็จะหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่มเนื้อออกโซนหนึกนุ่มนะครับนี่มวลสาร โชว์ให้ดูการแตกนะครับแตกลึกมาก แล้วก็ไล่สีขึ้นมานะครับหลักการพิจารณาพระ นะครับเรา เก็บพระตาม ความเชื่อนะครับตาม ความเชื่อล้วนๆนะครับในเรื่องของการมีพลังการมีพุทธคุณของพระ เพราะฉะนั้นเรา เราก็จะพิจารณาในเรื่อง ของความเก่าด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยพระที่มีพลังก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับดูพื้นผิวกันหน่อยไหม ปรับดูผิวสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับพื้นผิว นี่นะครับเป็นไหมครับพื้นผิว ดูการแตก นะครับดูการแตกการยุบตัวของมวลสาร ฝั่งนี้ เห็นไหมครับ มวลสารข้างในก็จะมีหลายสีนะครับมีสีแดงสีส้มสีเหลือง ก็ หลากหลายนะครับมวลสารเขาก็หลากหลาย ชมด้านหลังกันบ้าง อ่ะด้านหลัง นี่นะครับ ไล่จากข้างล่าง นะครับ เนี่ย ดูการยุบของพื้นผิวนะครับ พระที่เรา สะสมแล้วเก็บก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนะดูการยุบย่น อ่าปรับให้แจ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เราจะเห็นเนื้อหามวลสารนะครับที่อยู่ในเนื้อ เขาก็จะ หลากสีนะครับเนี่ยลายสีลายลายขอบขึ้นไป จะเห็นมวลสารหลากสีเลยนะครับ อันนี้เป็น องค์เล็กๆเองนะครับนะพระองค์นี้ไม่ใหญ่ เป็นพิมพ์ ถ้าตามทรงพิมพ์ก็เป็นพิมพ์เกศประตูม มวลสารเก่าเห็นไหมครับฝังอยู่นี่มวลสาร ข้างหลังก็จะดูสวยงามนะครับเพิ่งเราจะโชว์มวลสาร หลากหลายมากนะครับนี่นะครับ การเจาะขยายลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็น การแตกที่ที่มี มีความ ลึก นะครับการแตกที่ สามารถที่จะไล่สีขึ้นมาได้นะครับจากเข้มแล้วก็มากลางๆแล้วก็มาจาง หรือแม้แต่พื้นผิวนี่นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามี มีความหลากสีอยู่ในพื้นผิวเดียวกัน นะครับมันก็จะไล่สูงขึ้นมาประมาณนี้ไล่ไล่สีขึ้นมาประมาณนี้นี่ครับมวลสารเก่า เนี่ยนะครับเห็นไหมครับ มวลสารเก่าซึ่งเรา พิจารณาตามนี้นะครับนะที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือการเช็คพลัง ว่าพระนี่ก็มีพลังพุทธคุณ ของหลวงพ่อองค์ไหนอยู่บ้างนะครับนะ เราก็มาเช็คพลังกัน ผ่านเราก็เก็บนะครับนี่คือ พระที่เราสะสมไว้เป็นแบบนี้นะครับสายเราก็เก็บแบบนี้แล้วก็คล้องใช้ หากชอบกดไลค์หากใช่กดแชร์กดติดตามจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ